สวัสดีค่ะ แม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ วันนี้เราก็จะมาตำหอยแครงนะคะ นี่ไม่ได้หอยแครงมาจากแมคโครนะคะ หอยแครงแบบว่าที่เขาลวกสำเร็จไว้แล้วอะค่ะ แม่ซื้อมานี่ แปดสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้แม่ก็จะหั่นพริกก่อนนะคะ เพื่อจะทำให้แม่ตำง่ายมากขึ้นนะคะ ครกแม่ตำ ตำพริกไม่ค่อยละเอียดค่ะ แม่ก็จะหั่นก่อนเพื่อทำให้พริกเราละเอียดมากขึ้นนะคะ แม่จะใส่พริกประมาณนี้ ใส่ลงไปในครกค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ นี่นั่งตำที่พื้นเลยสบายๆ เช้าวันเสาร์ ไม่สายๆของวันเสาร์ มาตำกันเลยนะคะ พริกกระเทียมนะคะ พร้อมค่ะ ค่อยๆโขลกนะคะ ตำส้มตำเช้าๆ สายๆ บ่ายๆ เย็นๆ เวลาไหนก็กินได้นะคะ ตำ วันนี้ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ปลาร้ายายณี ของแม่ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน เราจะมาสั่งสอเส้นขนมจีนแห้งเพิ่มปลาร้านะคะ โอเคค่ะ พริกแหลกประมาณนี้กำลังสวยเลยนะคะ วันนี้ค่ะ แม่ตำใส่มะเขือพวงนะคะ แม่ไม่ได้ใส่มะเขือเปราะนะคะ ใส่มะเขือพวงนะคะ ลงไป ล้างเรียบร้อยสะอาดนะคะ วันนี้ใช้เป็นมะเขือพวงสดนะคะ ไม่ลวกนะคะ เพราะจะเอามาตำค่ะ โขลกแค่พอให้มะเขือแตกนิดๆนะคะ โขลกยากนิดนึง <laughs> เพราะว่าเป็นลูกเล็ก ถ้าใครไม่มีมะเขือเปราะก็อแดปใช้ตัวนี้ได้เหมือนแม่วันนี้แม่ไม่มีมะเขือเปราะ ก็เลยใช้มะเขือพวงแทน ตำลำบากจังเลยนะคะ <laughs> แต่ก็ค่อยๆทำไปเนาะไม่รีบอะไร โอเค พอได้แล้วนะคะ พอได้แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แม่หั่นมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศไว้ก่อนนะคะ เขียงตำส้มตำแม่เละหน่อยนะคะ มะเขือเทศ แต่ว่ามะเขือเทศนะแม่จะใส่เยอะ ทุกครั้งเลยที่แม่จะบอกว่าแม่ชอบทานมะเขือเทศ ใส่เยอะแล้วก็หวานนะคะ อร่อย เรานี่แทบไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะเลย โอเคค่ะ
ไอตัวเป็นช้างจับ
อีกส่วนผสมหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆชอบถามว่าแม่ไม่ค่อยใส่มะนาว แม่จะใส่ลงเป็นซีกแบบนี้นะคะ
สไปโนโฟ
แล้วอีกซีกหนึ่งนี้คือแม่จะบีบเกาะบีบค่ะ
นี่แม่
โอเคนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แม่ก็จะใส่ แม่ยังยังไม่โขลกนะคะ แม่จะใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้ายายณีค่ะ หนึ่งทัพพีใหญ่ๆเลยนะคะ น้ำตาลเราก็ลืมไม่ได้นะคะ ตัดให้มีความหวานนิดนึงค่ะ ผงนัวค่ะ หนึ่งช้อนเล็กๆนี่นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็น้ำปลาแมกกาเชฟค่ะ ล้าง ช้อนแค่พอล้างช้อนพอค่ะ แล้วก็มา คนน้ำได้เลยค่ะ คนน้ำให้เข้ากันนะคะ กลิ่นความหอมเริ่มออกแล้วค่ะ ค่ะ นี้เราเริ่มใส่หอยแครงค่ะ นี่เป็นอ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ทีเด็ดของเราหอยแครง โอเคนะคะ ค่อยๆโขลกเบาๆค่ะ อันนี้แม่ใช้หอยแครงที่แกะเปลือกแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะใส่พร้อมเปลือกแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะล้างสะอาดมากแค่ไหนใช่ไหมคะ ก็เลยเอามาเป็นแบบสำเร็จนี่เลยดีกว่า ที่เขาลวกแล้วเรียบร้อยค่ะ มะ มะละกอค่ะ หยิบมือนะคะ เป็นยังไงคะ ส้มตำแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ เราค่อยๆโขลกนะคะ อืม กลิ่นหอมมากค่ะ หอมมากๆจริงๆ สูตรนี้นะคะ ใครตำก็อร่อยนะคะ อร่อยเพราะน้ำปลาร้ายายณีด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าแกนัว จริงๆส้มตำอ่ะมันอยู่ที่น้ำปลาร้านะ น้ำปลาร้าอร่อยเนี่ย อืม ใส่อะไรก็อร่อย เรามาดูสีพร้อมๆกัน อืม น่าอร่อยมากเลยค่ะ แม่ขอตักใส่จานก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรามาบรรจงใส่จานกัน วันนี้ก็อยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละ โอเค นี้สีสีจานรู้สึกว่าจะแซ่บกว่าสี สีส้มตำในจานอีกนะคะ โอเคจ้า ส้มตำปูปลาส้มตำปลาร้านะคะ หอยแครงนะคะ ส้มตำปลาร้าหอยแครงแม่มุ้ยกินแซ่บเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่มุ้ยด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่มุ้ยขอฝากข่าวนิดนึงค่ะ อ่าสำหรับคนที่มาร่วมเล่นสนุกกับแม่ที่ว่าแม่ซื้อครีมมาฝากนะคะ ตอนนี้ ยอดส่งเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวแม่จะมีเกมมาให้เล่นบ่อยๆค่ะ ตอนนี้แม่ให้ไปถึง สิบห้า คนแล้วค่ะ ปิดพอดีแล้วนะคะ ขอบคุณที่ร่วมสนุกนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะ บ๊ายบายค่ะ